สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาฝึกแต่งประโยคคำถามภาษาอังกฤษกับครูพี่หนึ่งกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้คำถามที่เราจะมาแต่งกัน ก็ขึ้นต้นด้วยคำว่า when นะคะ when เนี่ยมีความหมายว่าเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราจะใช้แบบไม่ใช้ when ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ โดยที่เราจะใช้คำว่า what time แทนนะคะ เราจะใช้คำว่า what time แทน ก็แปลว่าเมื่อไหร่เหมือนกันนะคะ มีฝรั่งหลายคนเลย จะใช้คำว่า what time แทนคำว่า when นะคะ มีความหมายเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ถ้าไปเจอคำว่า what time มันก็แปลว่า when เหมือนกันนั่นเองค่ะ โดยที่วันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่คำว่า when นะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูกันที่โครงสร้างประโยคคำถามกันก่อนนะคะ ง่ายๆเลย ในโครงสร้างประโยคคำถามเนี่ย มันก็คือมีคำว่า when นำหน้านะคะ ใช้คำว่า when ขึ้นต้นนำหน้า แล้วบวกด้วย verb และ subject นั่นเองนะคะ verb คือคำกริยาส่วน subject ก็คือประธานนั่นเอง คืออะไร ก็คือคนที่เราพูดถึง หรือสิ่งที่เราพูดถึงนั่นเองนะคะ แต่มันก็ไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมคะ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เวลาเราจะสร้างประโยคคำถามนะคะ มันก็มีอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ รูปแบบแรกก็คือคำว่า when ตามด้วย is am หรือ are แล้วก็ตามด้วย subject และตามด้วยเครื่องหมาย question mark นั่นเองนะคะ โดยที่เครื่องหมาย question mark เราจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาเราสร้างประโยคคำถามนะคะ ฝรั่งเขาจะได้รู้ว่า อ๋อ อันนี้คือประโยคคำถามนะ ไม่ใช่ประโยคบอกเล่านะคะ และมันก็ยังมีโครงสร้างอีกโครงสร้างหนึ่งนะคะ ก็คือโครงสร้างนี้แหละค่ะ คำว่า when ตามด้วย do does หรือ did นะคะ แล้วก็ตามด้วย subject และตามด้วย verb นะคะ verb อันนี้คือ verb ช่องหนึ่งนั่นเองนะคะ โดยที่ verb ช่องหนึ่งเนี่ยเป็นคำกริยาที่จะมาบอกว่า when แล้วมันอะไรล่ะนะคะ พวก do does did เนี่ยมันเป็นแค่ตัวช่วยนั่นเองนะคะ มาช่วยกริยาหลักของเรา มันมาช่วยยังไง มันมาช่วยบอกว่าประธานเป็นใคร การกระทำนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นั่นเองนะคะ แค่นั้นเอง ถ้าใช้ do กับ does ก็คือเป็นปัจจุบันใช่ไหมคะ แต่ถ้า did เนี่ยแปลว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นในอดีตนั่นเองค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างแรกนะคะ ประโยคนี้นะคะ ที่เป็น when แล้วบวก is am are แล้วก็ subject แล้วก็บวกบวกเครื่องหมายคำถามนะคะ ประโยคแรกก็คือ when is the show นะคะ the show แปลว่าอะไร the show แปลว่าการแสดงนะคะ ก็คือการแสดงเนี่ยจะเริ่มเมื่อไหร่นั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยประโยคนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ ถ้าเราจะถามว่าการแสดงจะเริ่มเมื่อไหร่ เราก็ถามว่า when is the show นะคะ หรืออีกประโยคนึงนะคะ ประโยคตัวอย่างประโยคนี้เขาบอกว่า when are you coming นะคะอ่าทีนี้อ้าวเป็นมี verb แล้วตามด้วย ing แปลว่าอะไรนะคะ ถ้าสมมุติว่า verb นะคะที่มีสองแบบมาด้วยกันแบบนี้ไม่ใช่มาคำเดียวแบบนี้นะคะ verb to be ที่มาแบบนี้ subject ต้องอยู่ตรงกลางระหว่างอันนี้และอันนี้นั่นเองนะคะ When are you coming ก็คือคุณจะมาเมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่คุณจะมานะคะ หรือถ้าสมมุติว่าเราจะเปลี่ยน subject เป็นอย่างอื่น เราก็เปลี่ยนได้แล้วก็ต้องดูตรงนี้นั่นเองนะคะ ถ้าสมมุติเราจะเปลี่ยน subject เป็น he ใช่ไหม he she it นะคะ ก็จะเปลี่ยน verb ตรงนี้เป็น is นั่นเองนะคะ When is he coming นะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ มีอีกหนึ่งประโยคนะคะ ก็คือคำว่า When was your exam นะคะ ทีนี้ยังไงล่ะ ทำไมใช้ was นะคะ was คือมันมาจาก is นะคะ แต่ว่าเป็นอดีตนั่นเอง ก็คือสอบของคุณเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่ ก็คือมันผ่านไปแล้ว แล้วมันเมื่อไหร่ล่ะ สมมุติว่าเราสอบไปเมื่อวานนะคะ แล้วเพื่อนเรามาถามเราในวันนี้ คำถามที่เพื่อนเราจะถามเพื่อนเราก็จะบอกว่า When was your exam นะคะ ที่สอบผ่านมาแล้วอะเมื่อไหร่ แต่ถ้าเพื่อนถามว่า When is your exam มันแปลว่าสอบอะเธอจะสอบเมื่อไหร่ในอนาคตเนี่ย พรุ่งนี้หรือวันมะรืน เมื่อไหร่นั่นเองนะคะ ต่อไปเป็น when นะคะที่ตามด้วย do does did แล้วก็ subject บวก verb นะคะ มันเป็นยังไงเรามาดูที่ตัวอย่างกันเลยดีกว่า ตัวอย่างแรกนะคะ When did you leave นะคะ leave เนี่ยแปลว่าออกจากนะคะ ออกจากบ้าน ออกจากออฟฟิศ ออกจากที่ทำงานนะคะ did เนี่ยมันมาจาก do นะคะ แต่ว่ามันเกิดขึ้นผ่านไปแล้ว When did you leave ก็คือคุณกลับบ้านไปเมื่อไหร่นะคะ เมื่อเช้าเนี่ยกลับไปเมื่อไหร่ หรือว่าเมื่อวานเนี่ยกลับไปเมื่อไหร่นั่นเองนะคะ ใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วนั่นเองนะคะ When did you leave หรืออีกอันนึง ถ้าสมมุติว่าเราจะถามว่า When does summer start นะคะ ทีนี้เรามาฝึกกันที่ does ใช่ไหม does ก็จะใช้อะไรที่มันเกิดขึ้นเป็นประจำ ประจำ ประจำ ใช่ไหม จะเห็นว่า start นะ ไม่ต้องมี s หรือ verb ing อะไรเลยนะ เพราะว่ามีตัวช่วยมาแล้วใช่ไหม summer ก็คือฤดูร้อนใช่ไหม ฤดูร้อนมันเกิดขึ้นทุกปีใช่ไหมคะ เขาก็เลยใช้ does นะคะ แล้วก็แยกกันแบบนี้นะคะ เอา does มาไว้ตรงนี้ แล้วก็เอา verb มาไว้ตรงนี้นั่นเอง แล้วก็เอา summer ที่เป็น subject มาอยู่ตรงกลางนะคะ ก็คือ summer เนี่ยมันเริ่มเมื่อไหร่นั่นเองนะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือตัวอย่างนี้เลย When do I have to go นะคะ อ่า ทำไมตัวอย่างนี้ถึงต้องมา เพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวอย่างของ have to go เนี่ยคือ verb มันมาด้วยกันหมดเลย have to แปลว่าต้อง go แปลว่าไปใช่ไหมคะ เราเอา do ไว้ตรงนี้เพราะว่าประธานคือ I นะ When do I have to go คือฉันต้องไปเมื่อไหร่นะคะ คือยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นั่นเองก็เลยต้องใช้ do นะคะ When do I have to go ฉันต้องไปเมื่อไหร่หรอนะคะ มันไม่ต้องใช้ will ก็ได้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ใช้ do ได้เลย When do I have to go ฉันต้องไปเมื่อไหร่หรอนะคะ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างประโยคของการตั้งคำถามที่ขึ้นต้นด้วย when นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ส่งมาใน ไลน์ ครูพี่หนึ่งได้เลย ครูพี่หนึ่งตอบ ไลน์ เองนะคะ ไม่มี auto message นะคะ ตอบเองโดยการใช้มือตอบนี่เลยนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปครูพี่หนึ่ง กด subscribe ไว้ที่ช่อง YouTube ช่องนี้ได้เลย หนึ่ง Official นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าครูพี่หนึ่งจะมาสอนแต่งประโยคด้วยคำว่าอะไรอีกนะคะ แล้วเจอกันค่ะ Have a nice day. Bye bye.